พี่น้องเอ๋ยโพธิ์สีสร้อยใบบ่ดก นกบ่แกน หมากบ่หวานจ้อยๆ กาเอี้ยงบ่สงวนซะแล้วพี่น้องเอ๋ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขผู้เก่าผู้เดิมรายงานโตเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้เนาะค่ะ แนวทางคือเก่าค่ะ ทั้งดังและไม่ดังคละกันไปเนาะค่ะพี่น้อง จังใดก็คือแนวทางคือเก่า สุดท้ายก็เลือกเลขที่ตรงใจเจ้าของเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เป็นกำลังใจให้แอดลัดดากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คันถืกใจหลายๆก็ฝากกดติดตามแน่เด้อพี่น้อง เว้าหลายยายห่างพี่น้อง ช่วงนี้อากาศฝนกะหยุดแน่มาแน่เนาะค่ะ เปลี่ยนแปลงกะอย่าลืมดูแลสุขภาพเนาะค่ะ แอดลัดดากะคอแห้งคอเจ็บป่วยดูดูเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อากาศบ่แน่บ่นอนเนาะค่ะ เบิ่งแยงเจ้าของเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งแนวทางกันค่ะพี่น้อง มาประเดิมแนวทางแรกกันค่ะพี่น้องคะสู่กับหวยสัญจรมังกรเมรัยเนาะค่ะพี่น้อง บน 609 902 672 09 02 และ 72 เนาะค่ะพี่น้อง ล่าง 98 10 และ 90 เนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้แอดลัดดาตามหวยแม่พันปีเด้อพี่น้อง 812 แล้วก็ 1991 3003 ไปซ้ำนี่ค่ะพี่น้อง ตามต่อกันที่คนบ้าหวยเนาะค่ะ มักหลายซื้อนี่เนาะค่ะ เพราะมันถือเจ้าของเนาะค่ะพี่น้องค่ะ 72 73 กลับนำก็ได้เด้อพี่น้อง ถ้าบ่ย้านตับแตก 72 27 73 37 เนาะค่ะ หรือสิเอาตรงๆแบบนี้ก็จัดไปค่ะพี่น้องค่ะ จวดต่อกันเลยพี่น้อง ขนมไทยมัดเดียวเนาะค่ะพี่น้อง 70 เพิ่นว่ากันพลาดไว้นำเนาะค่ะพี่น้อง 17 กันพลาดแน่ๆก็คือกลับนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตามต่อกันที่เลขหลวงพ่อค่ะพี่น้อง 456 ตัดเลนตามใจมักตามเงินในกระเป๋าเฮาค่ะพี่น้อง 45 56 46 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นข้อมูลและแนวทางเท่านั้น ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรเนาะค่ะพี่น้อง ก้อนดังหวยอาจารย์เต้ยเนาะค่ะ เพราะว่าดังแท้แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ 3883 3883 เนาะค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขอาจารย์เต้ยเนาะค่ะ รอชุดเต็มเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง คนไทยบ้านพี่น้อง 178 179 78 79 17 58 และ 28 เนาะค่ะพี่น้องคะ เลข 79 นี่คนตามมาหลายแล้วเด้พี่น้อง รอลุ้นงวดนี้กันเนาะค่ะพี่น้องคะสิมาบ่เนาะค่ะพี่น้อง ไปต่อกันที่ควายนำโชคค่ะพี่น้อง สูตรใหม่เพิ่นว่าบนและล่างเนาะค่ะ 47 49 57 59 เนาะค่ะพี่น้อง ส่วน 49 เป็นเลขทะเบียนรถแอดเนาะค่ะ แอดก็ซื้อทุกงวดเนาะค่ะพี่น้องคะ
มาตามต่อกับแนวทางนี้ค่ะ สูตรเดินดียาวต่อเนื่องเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันว่างวดนี้เพิ่นปล่อยตัวใดมาเนาะค่ะพี่น้อง 487 297 196 บนและล่าง 87 97 96 42 เน้นหนักๆที่ 87 เนาะค่ะพี่น้องคะ หลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ก็เทใจให้ 97 แล้วก็ 38 เนาะค่ะบ่เกี่ยวกับเลขดังเนาะค่ะพี่น้อง ที่ว่าแนวทางเพิ่นให้มาชนกันหลายๆสำนักเนาะค่ะพี่น้อง ปิดท้ายคลิปนี้กับเจ้ฟองเบียร์เนาะค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง งวดนี้ฟันที่7เนาะค่ะพี่น้องคะ70 75 79 เม็ดเดียว 72 3 27 379 173 เนาะค่ะ หลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เทใจที่7เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าบ่อยากผิดหวังก็คือรูดไปเลยเนาะค่ะพี่น้องสำหรับ
สายวิ่งสายรูดเนาะค่ะบ่ควรพลาดเนาะค่ะ หลายๆสำนักจัดตัวเด่นตัวนี้ไปเนาะค่ะพี่น้องคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกอาจารย์ทุกสำนัก ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะพี่น้อง แล้วพบกับแนวทางของอาจารย์กรเนาะค่ะโค้งสุดท้ายเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ